ที่ตั้งใจจะทำคลิปนี้คือจะให้เล่าเรื่องนี้เลยนะ
อะไร
เรื่องประวัติการทำศัลยกรรมของแม่ เพราะว่ามันแบบโชกโชนแล้วมันหลายครั้งมากทุกคนที่เห็นว่าทุกวันนี้เป็นหน้าอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเคยมีแบบศัลยกรรม
หน้าอย่างเงี้ยคือ
ศัลยกรรมที่ผิดพลาดไง
มันหน้าอะไรวะ
ต้องเล่าต้องเล่า
ไหนอะไหนอะไหนอะอะไรนะมาที่มาที่เรียกพยาบาลเข้ามาพยาบาลวิ่งเข้ามาสามสี่คนไหนอะหลังหูเขาไหนหลังหูเขาอะกรีดหลังหูเขาไปทิ้งแล้วไม่ได้ใส่ให้เขาคือเปิดมาแล้วไม่มีหลังหูจ้า อ้าวไม่ทำงานเหรอจ๊ะ
ดูเฟรมกล้องอยู่
ไม่ต้องไปดูหรอกเขามีคนถ่าย
เนี่ยดูให้อยู่ว่ามันสวยหรือยังสวยยังอ่ะ
ก่อนจะเข้าก่อนจะสตาร์ทนะก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนนะเดี๋ยวพี่เดินเข้าที่หลังวันนี้มันจะเป็น feel นี้ต้องเตรียม
เออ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 คืออะไร
มันต้องเตรียมแล้วแบบ
พี่จะเรียนการแสดง
ก็อยากเดินเข้าที่หลังอะครับทำไมครับก็อยากผมอยากให้คุณแบบสองคนเปิดคลิปกันไปก่อนเลย
อ้าวเจอกันอีกแล้วนะคะซึ่งห่างหายต้องบอกว่าห่างหายไปนานเลยต่อไปนี้จะเจอเจอกับเราทุกวันเสาร์นะคะฝากกดติดตามด้วยฝากกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราเราจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้คิมกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
แต่ว่า
กลับมาสักพักแล้วล่ะ
พักใหญ่แล้ว
ใช่แล้วก็ทยอยถ่ายคลิปแล้ว
แต่ว่าคนตัดไม่ยอมตัดครับ
คนตัดงานยุ่ง
ทุกคนถ้ามีใครอยากจะด่าว่าทำไมชอบหายไปนานด่าด่าคนตัดได้เลย
ทุกครั้งที่แม่ไลฟ์ต้องต้องมีคนมาถามว่าไหนทำคลิปเออคิดถึงน้องโยกคิดถึงพี่คิมวันนี้ถ่ายเรื่องเรื่องอะไรวันนี้วันเกิดฉันนะ
ไม่ใช่ วันนี้วันเกิดน้องนะคะ
เออสิบสี่กันยาวันนี้ที่เราถ่ายกัน
วันนี้ที่เราถ่ายก็คือวันเกิดน้องแล้วแต่ว่าแม่จะหนีน้องไปเที่ยวที่อื่น
แม่ก็ทิ้งน้องไม่ได้ทิ้งน้องชวนน้องไป
มีแต่ผู้ใหญ่มีแต่คนแก่ไม่อยากไป
เฮ้ยเธอพูดงี้ไม่ได้ฉันไม่แก่ใครบอกว่าฉันแก่
อ่ะ แต่ว่าปีนี้คือแม่แก่แล้ว เป็นวันเกิดแม่เราก็เลยจะมาล้วงลับความลับของแม่อุ้ยเสียงแหบวันนี้คอนเทนต์ของเรานะคะ
เธอ
ก็จะมาทำคลิปล้วงลับความลับของแม่ที่เก็บเอาไว้ตั้งห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดปี
พูดถึงความลับอะไร
ก็ความลับแม่มีความลับอะไรอยู่บ้างที่แบบน้อยคนที่เขาจะรู้อ่ะ
เอาความลับก่อนไหม
จริงๆ
เอาความลับคิมคืออะไร
หิวข้าวตอนนี้
อันนี้ก็ความลับพี่เหมือนกันพี่หิวเหมือนกันเราก็ต้องรีบถ่ายให้เสร็จแล้วก็เราจะได้ไปกินข้าวมาเริ่มความลับของแม่ข้อแรกค่ะ คือ
แม่มีรอยสักแอนตี้แบบผู้หญิงที่แบบว่ามีรอยสัก
คือทำเหมือนว่าแอนตี้หนูขอไปสักเนี่ยเป็นเรื่องยากมากคิมจะสักแม่ก็แบบคิดดีๆก่อนใจเย็นๆต้อง
ต้องหาช่างให้ต้องแบบเดี๋ยวขอเลือกช่างให้เอง
แต่ว่าตัวเองทำไม
เพราะว่าจากคนที่มีประสบการณ์เนี่ยก็เคยแบบว่าไปสักมาสักในที่นี้ก็คือผ่าครีมออกแล้วมันก็เป็นรอยไม่สวยพอเป็นรอยไม่สวยปุ๊บเนี่ยไอ้ขั้นที่จะไปสักตรงนั้นเลยเนี่ยมันก็คือแบบนอกจากจะใส่บิกินี่นะแต่มันเพิ่งจะเห็นนะก็เลยสักเนี่ยไล่ไล่ขึ้นมาจากรอยผ่าแล้วก็ไล่ขึ้นมาบนสะโพกนิดนึงสรุปแล้วพอไปสักเนี่ยเขียนลายใหญ่เลยตั้งแต่รอย รอยผ่าจนถึงเป็นแบบแผงขึ้นมาเงี้ยก็คือเป็นลวดหนามลวดหนามลวดหนามขึ้นมาแล้วก็เป็นตำลึงเป็นตำลึงแล้วก็เป็นดอกดอกดอก
ตำลึงใครเขาจะช่างสักรูปตำลึงวะ
เรื่อง
เขาเรียกว่าเถาวัลย์
เออเถาวัลย์เถาวัลย์แล้วก็ไป
ไม่ได้เรียกว่าตำลึง
อารมณ์แบบนั้นแหละเถาวัลย์กับตำลึงคล้ายๆกันแล้วก็มีก็มีดอกสีแดงสีส้มเออในแบบมาสวยเลยพอเริ่มสักเท่านั้นเลยโอ้ยพักใหญ่ๆแล้วกัดฟันกัดฟันแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่ขอเข้าห้องน้ำก่อนเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ไปกดโอ๊ยทำไมมันเจ็บขนาดนี้ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเหมือนวิวัฒนาการของยาชามันก็ไม่ดีเหมือนสมัยนี้ไงทีนี้ก็จำเป็นเมื่อขึ้นแล้วก็ต้องไปจำเป็นที่ต้องไปสักให้มันเสร็จไงดันไปเลือกไอ้ไอ้ลายที่มันเป็นเถาวัลย์ใช่ไหมมันต้องมีลายเส้นที่คมอ่ะยิ่งคมมันยิ่งบาดลึกอ่ะให้มันเข้มมาสีดำอ่ะเขาบอกน้องคือถ้าเปลี่ยนเป็นลายอื่นได้ไหมบอกไม่ได้ค่ะพี่เพราะมันมันขึ้นลายมาครึ่งแล้วอีกนิดเดียวพี่อีกนิดเดียวพอขึ้นดอกก็จะเบาแล้วค่ะคือตรงนี้ก็จะเบาแล้วแต่มันก็ไม่ได้เบากันหรอกเสร็จแล้วปุ๊บก็ทนจนแบบเริ่มจะต้องลงสีแล้วสีไม่เจ็บครับพี่มันเหมือนปัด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 แค่นั้นเองพอเริ่มสีปุ๊บทีเนี้ย
อ่า
นึกในใจเหี้ยมันเจ็บเหมือนเดิมนี่หว่าเจ็บแสบด้วยบอกน้องพี่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวพี่นัดมาอีกทีดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปถ่ายการการต่อหลังจากวันนั้นถึงวันนี้ฉันไม่ได้ไปเหยียบร้านนั้นอีกเลย
ยี่สิบปีแล้วแล้วถ้าหนูบอกแม่ว่าปีนี้หนูจะขอมีรอยสักเพิ่มหนึ่งรอยได้ไหมเล็กๆสัญญาว่าจะไม่ออกนอกเสื้อ
เธอยังไม่เข็ดเหรอ ถามก่อนว่าที่สักจะอยู่บริเวณไหน
หนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูอยากสักตรงนี้
ใส่บินนี่เห็นไหม
เห็นหรือไม่ก็เป็นกลางหลัง
อ๋อโอเคฉันซื้อตรงนี้แล้วค่ะแต่ว่าเป็นตัวเป็นตัวอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
แต่ว่าข้างซ้ายนะ แต่เป็นเล็กๆเล็กๆเลย
โอเคอ่ะ
แม่พูดแล้วนะทุกคนทุกคนฟังหนูนะว่าแม่ตกลงกับหนูไว้แล้วว่าปีนี้หนูจะได้เพิ่มรอยสักเอาข้อต่อมา
จากที่เห็นในสคริปต์ที่อ่านเมื่อกี้นะแม่ไม่อาบ
อ่าใช่
ลูกฉันนี่แบบใสจริงๆนะ
ก็ไม่ชอบการแสดงนะ
คือสคริปต์เลยเออว่าจะคุยอะไรกันก่อน
จากสคริปต์ที่เขียนเมื่อกี้
เออแล้วก็ส่งให้น้องเมื่อกี้นะเออ
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าบอกว่าไม่อาบน้ำเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่แม่คนเดียวนะอาไก่ก็ไม่ชอบอาบน้ำ
เป็นเหมือนกรรมพันธุ์มันก็รวมไปถึงคิมเหมือนกัน
หนูก็เป็น
คือจะบอกว่าบ้านเราอ่ะเป็นบ้านที่โชคดีครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่โชคดีอย่างหนึ่งคือบ้านเราอ่ะทั้งหมดเลยอ่ะเป็นคนที่ไม่มีไม่มีกลิ่นตัว
แม่เราไม่สามารถเคลมอะไรแบบนั้นได้เพราะว่าเราอยู่กันเอง
บางทีเราคุ้นกลิ่น
ไม่ใช่ มันเป็นกลิ่นที่คุ้นชินเราต้องถามคนอื่นนะเรื่องแบบเนี้ย
เออเออแต่จะบอกว่าคือแม่เป็นคนโชคดีก็ชกคนหนึ่งคือแม่เป็นคนที่ไม่มีเหงื่อ
เออถ้าเรื่องนี้ใช่เพราะหนูเป็นคนไม่มีเหงื่อ
ไม่มีเหงื่อเป็นคนที่ไม่มีเหงื่อกลิ่นเหงื่อมันไม่ได้ออกมันก็เลยไม่มีความแบบเหม็นสาบอะไรเลยถ้าบอกว่าไม่ได้อาบน้ำเนี่ยจริงๆมากกว่ากว่าสามวันด้วยซ้ำ
หนูเคยไม่อาบน้ำประมาณอาทิตย์นึง
โอ้นี่ความลับของหยกอ่ะจ๊ะ
ก็ตอนล็อกดาวน์โควิดอะ
อ๋อเขาปิดน้ำเหรอ
อยู่คอนโดแล้วหนูก็ไม่ได้เจอใครไม่ได้ทำอะไรวันๆนั่งอยู่เนี่ยให้อาบน้ำทำไมเปิดแอร์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่าไฟเดือนนั้นก็ค่อยจ่ายไปแพงๆแล้วชื่อแม่เนี่ยคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแกชื่อว่าส้มเช้งได้ยังไงต้องเล่าที่มาเลย
โอเค ถ้าความลับเลยเกิดมาก็คือชื่อพงพันธ์คนต่างจังหวัดหรือคนสมัยรุ่นแม่เนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อจริงหนึ่งพยางค์เอามาเป็นชื่อเล่นอ่า ชื่อบางคนชื่อทศพร
คิมชื่อนวพรคิมก็อาจจะชื่อพรพร
แต่เผอิญว่าตอนที่มีหยกกับมีคิมเนี่ยมันต้องมีชื่อเล่นแล้วเออมีชื่อหยกอย่างแม่เนี่ยไม่มีคนชื่อโอ๊ตเจ้าของอู่เพราะแม่เป็นผู้หญิงที่แบบมีพี่ชายผู้ชายสามคนแล้วแม่เป็นผู้หญิงคนแรกแม่ค่อนข้างจะเฮลไง
อ่าอ่า แล้วเจ้าของอู่เขาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
เพราะเขาเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกับที่บ้านเราด้วยความที่แม่แสบอะไรเงี้ยส้มสื่อถึงความเปรี้ยวความแสบเขาก็บอกว่าต้องไม่เรียกไอ้พันธุ์เรียกอีส้มอีส้มก็เลยเรียกไอ้ส้มส้มส้มทีนี้พอมาอยู่กรุงเทพปุ๊บมาร้องเพลงสวนอาหารมา ใช้ชื่อส้มมาอยู่กรุงเทพธรรมดาคนมาอยู่กรุงเทพก็ต้องเปลี่ยนชื่อก็ใช้ชื่อส้มจนกระทั่งมีโอกาสได้แบบประกวดร้องเพลงแล้วกำลังจะทำเพลงหลวงปู่รามก็เลยตั้งให้ว่าตั้งชื่อให้ว่าส้มโอสุโขทัย
อ่า ส้มโอสุโขทัยด้วย
เออแต่ยังไม่ได้ออกเพลงนะแล้วทีนี้ก็มาอยู่ workpoint มาอยู่ workpoint
อ่า
คุณปัญญาก็เลยบอกชื่ออะไรชื่อส้มก็จะใช้คำว่าส้มส้มส้มอืมโอเคเดี๋ยวเราชื่อส้มเช้งสามช่าก็เลยเป็นส้มเช้งสามช่านับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
อ่าเราเรื่องอันนี้อ่ะแม่เข้าวงการได้ยังไงนะ
เออตรงนี้ขอพูดหน่อยนึงกันหลายคนชอบพูดบอกว่าเนี่ยเข้าวงการเนี่ยเพราะว่าพี่เท่งเอามาฝากถ้าว่าเปิดทางก็ถือว่าพี่เท่งเป็นคนเปิดทาง
ลุงเท่งอ่ะก็เป็น เปิดทาง
เพราะอะไรไหมเพราะว่าลุงเท่งเนี่ยทำลิเกตอนนั้นพี่เท่งเนี่ยอยู่ชิงร้อยชิงล้านอยู่กับ workpoint แล้วก็ทำทีมลิเกมาเพื่อจะรับงานลิเก
คณะอะไร
ลิเกครื้นเครงเท่งเถิดเทิงแม่ก็หนึ่งในนั้นคือเป็นนางลิเกเป็นนางโจ๊กก็เอาทีมลิเกมาโชว์ก็จะมีนางลิเกพระเอกลิเกตัวโกงมาโชว์กันหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์ก็พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์เนี่ยเป็นผู้จัดการพี่หม่ำ
ลุงหม่ำ
อ่ะโทรมาบอกว่าเออส้มเออเดี๋ยววันพุธนี้ไปเล่นชิงร้อยนะดีใจมากเลยเขาบอกไปเล่นชิงร้อยชิงล้านก็ไปถึงก็ไปเล่นชิงร้อยไปเล่นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือกับตอนนั้นสมัยนั้นนะแม่ก็ไม่ได้มีโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรมากมากมายเราก็ยังแบบมีหยอดเหรียญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณปัญญานิรันดร์คุณชอบกับพี่โอพานิชสดศรีชอบก็เล่นอยู่อย่างนั้นจนครึ่งปีจนเข้าปีที่เจ็ดเขาก็คุยเรื่องให้มาเซ็นสัญญา
อืม
ก็เป็นวันแรกเหมือนกันที่เขาได้รู้ว่าแม่เป็นน้องเท่ง
เพราะว่ารู้ได้ไง
เห็นนามสกุลก็เขารู้ว่าอ้าวทำไมนามสกุลเดียวกับเท่งเนี่ยบอกอ๋อหนูเป็นน้องสาวอ้าวเหรอพี่ตั๊กก็อ้าวนี่เป็นน้องสาวเท่งเหรอไม่มีใครรู้เลยอ่ะโอ้ยพี่ก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เพราะว่าแม่ไปอยู่นะแม่ก็ไม่ได้บอกว่าแม่เป็นน้องเท่งแต่ว่าอย่างพี่หม่ำอะไรเงี้ยรู้อยู่แล้วพี่เท่งบอกว่ามึงต้องภูมิใจด้วยตัวมึงเองนะมึงมาด้วยตัวมึงเองมาด้วยความสามารถมึงเอง
แต่ว่าลืมไปเรื่องหนึ่งตอนที่บอกว่าแม่ไม่ค่อยอาบน้ำใช่ป่ะคือแม่ทำงานทุกวันแล้วหนูอยากรู้ว่าเรา ผมอะแม่ก็ไม่สัก
เรื่องนี้พี่หยกก็ต้องรู้ว่าพี่หยกก็ไม่ค่อยสัก
สามวันบางทีอะที่แม่บอกว่าไม่อาบน้ำทีสามวันแต่ที่จะต้องทำเป็นประจำคือผมทำไมรู้เปล่าเวลาที่เราไปถ่ายรายการอะมันมีสเปรย์มันมีสเปรย์ใช่ไหมมันมีสเปรย์มันมีการยีผมทีเนี้ยผมมันจะมันเนี่ยมันเริ่มต้นจากไหนนี่ด้านหน้าที่ช่างเขาทำผมมาไม่สวยเพราะว่าตรงนี้มันแป้เลยมันแฟบผม
แต่แม่ไม่อาบน้ำเนี่ยนะ
สระผมครึ่งหัว คือเวลาที่ผมมันจะเซ็ตไม่ได้คือด้านหน้าเนี่ยมันจะเงามันจะมันถูกไหมพี่หยกมันจะมัน
อ๋อ ก็สักแค่นั้นนะ
มันจะมันใช่ไหมแม่ก็คือ
เหมือนคนเหมือนคนซักหน้าม้าอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกฉันก็แบ่งกึ๊บดึงขึ้นไปฟื้บแบบนี้นะฉันก็ก้มแล้วก็สัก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 ตรงนี้แล้วก็ไดฟื้แค่เนี้ย
แต่ว่าแม่ผมงอกแล้วนะ
ฉันห้าสิบเจ็ดแล้วเนาะมันก็มีบ้าง
หรือว่าคันผมผมออก
เออ คือใช่ผมงอกมันคันนี่หว่า
เออใช่มันก็มีบ้างถามว่าผมงอกไหมแม่ตอนนี้เด็กสามสิบก็งอกแล้วมันก็มีบ้าง
หนูก็งอก
ใช่
อ่ะยี่สิบกว่าเธอผมงอกแล้วเหรอ
ใช่วันนั้นหนูเจอประมาณสองเส้น
ไอ้แก่ แก่แต่อ่ะถ้างอกแม่มีเคล็ดลับที่ง่ายถูกดีที่เซเว่น
คือ
ครูเซ็ต
ฟูลเซ็ตคืออะไร
ครูเซ็ตคือยาย้อมผมย้อมปิดผมงอกพูดง่ายๆย้อมปิดผมงอก
อ่ะ
และที่แม่แบบว่าที่ดูแบบดูดูอายุแบบยังดูเด็กอยู่อ่ะเพราะอะไรเพราะฉันไม่ได้ปล่อยแก่ผมดำฉันก็ปล่อยผมดำแล้วฉันก็เอาไฮไลท์เนี่ยแซมเนี่ยไฮไลท์เนี่ยคือไปต่อเป็นช่อๆทำให้ผมเราอะไม่เสียเพราะเราจริงๆเราก็จะเอ้ยไม่ทำไฮไลท์เราเดี๋ยวผมเสียแต่จริงๆไม่ใช่หรอกฉันทำไม่ได้เพราะผมฉันงอกเวลาฉันโกกเนี่ยฉันก็ต้องโกกทำสีทั้งหัวใช่ไหมทีนี้ก็คือตัดปัญหาฉันก็ไฮไลท์ไว้ด้านล่างก็จะดูแบบเออวัยรุ่นนะเฮ้ยยังไม่แก่นะเว้ยมีแฟชั่นนะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าตัวที่แม่ใช้อะแม่ใช้มานานมาก
แสดงว่าผมงอกมานานแล้วดิ
จะบอกว่าคิมก็เคยใช้นะตอนสมัยเรียนมปลาย
มปลาย
ที่แบบว่าไปทำสีผมมาสีเทา
เออ
แล้วพอจะกลับไปเรียนคิมก็จะใช้คูเซ็ตเพื่อที่จะกลบผมให้มันเป็นสีดำแล้วก็ไปโรงเรียนได้
เธอจวดฉันขนาดนี้เดี๋ยวฉันทำให้ดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเกิดฉันฉันต้องผมดำสวยเออเดี๋ยวไปซื้อที่เซเว่นเอ่อซื้อครูเซ็ตหนึ่งกล่องสีดำธรรมชาติ ก่อนทำก็คือสระผมใช่ไหมให้มันหมาดๆเช็ดให้หมาดๆใช่ไหมคะง่ายๆเลยแล้วเมื่อกี้เราผสมยาย้อมผมครูเซ็ตเรียบร้อยแล้วก็คือใช้แปรงสีฟันหรือว่าเป็นแปรงอะไรก็ได้แต่ว่าบ้านบ้านต้องใช้แปรงสีฟันที่ไม่ได้ใช้แล้วคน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 แล้วก็ป้ายป้าย ป้ายง่ายๆเลยเนี่ยนั่งทำเองแล้วไม่ต้องกลัวเลอะกลัวเทอะเลยนะถ้าแบบกลัวเลอะก็อาจจะไปหาถุงมือมาใส่หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่ทำแบบคล่องแล้วอะ
ที่ตั้งใจจะทำคลิปนี้คือจะให้เล่าเรื่องนี้เลยนะ
อะไร
เรื่องประวัติการทำศัลยกรรมของแม่เพราะว่ามันแบบโชคโชนแล้วมันหลายครั้งมากทุกคนที่เห็นว่าทุกวันนี้เป็นหน้าอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเคยมีแบบศัลยกรรม ศัลยกรรมที่ผิดพลาดไงต้องเล่าต้องเล่า
ถ้าแบบศัลยกรรมที่จำตลอดชาติตลอดตลอดชีวิตก็คือการทำนมทำนมมาแล้วห้าครั้งห้าครั้งเนี่ยครั้งแรกก็คือหมอบอกว่าต้องใส่สามร้อยนะทั้งที่เราอยากได้เล็กพอทำเสร็จแล้วปุ๊บออกมาก็โอเคอะสามร้อยใหญ่ก็ใหญ่ไม่เป็นไรแต่ เราก็ถามหมอว่าต้องนวดไหมหมอบอกว่าโอ๊ยไม่จำเป็นไม่ต้องนวดก็ทุกอย่างเริ่มรู้สึกว่าเริ่มคลี่คลายภายใน สองสาม เดือนเริ่มดีแล้วโอเคแล้วสักพักหนึ่งนมด้านซ้ายแข็งแข็งเหมือนหัวเข่าเลยนอกจากที่มันเป็นหัวเข่าที่ยังแข็งแล้วมันดันขึ้นดันขึ้นนมข้างนี้ลอยไปอยู่บนนี้เวลาที่ใส่เสื้อแบบถ้าใส่เดี่ยวแบบนี้นะเดินไปนะกรุงเทพยังแซวเลยแม่มึงเดินมากูนึกว่าอุ้มเด็กพาดบ่ามาคือตรงนมเนี่ยเหมือนตูดเด็กเลยนะดันขึ้นมาสูงนี่แม่ก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วก็เลยไปหาหมอหมอก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่คุณส้มเล็กน้อยเล็กน้อยก็พาขึ้นเตียงหมอก็จับนมจับขยับซ้ายขยับขวาขยับซ้ายขยับขวาสดๆนะเอามือเนี่ยกระแทกนมเนี่ยปึ้งคืออารมณ์ตอนนั้นคือแบบนมกระแทกหน้าพอหมอกระชากฟุ้มเนี่ยผังผืดที่อยู่ด้านในอ่ะมันถูกกระชากออกทำให้ร้อนเผาเลยมันเหมือนแบบเลือดสาดในตัวและหมอทำไมรู้ป่ะเจาะใส่สายเดนสดสดเลือดไหลออกมาเนี่ยติ้ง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 เลยแม่นี่หืมด่าหมอในใจแม่เฮ้ยทำไมรุนแรงขนาดนี้วะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณหมอคุณส้มโอเคดีแล้วรู้สึกดีแล้วผ่านไปสามเดือนเข้าที่แล้วสามเดือนผ่านไปเริ่มเข้าที่เริ่มดีแล้วเริ่มปล่อยเริ่มปล่อยมันเริ่มมาอีกแล้วทีนี้แม่ไปหาหมออีกรอบหนึ่งแม่ก็บอกว่าหมอเอาออกเถอะค่ะไม่เอาแล้วอุ้ยคุณส้มไม่เป็นไรซิลิโคนมันลอยมันดันสูงขึ้นมาเดี๋ยวเราก็เจาะให้มันให้มันต่ำกว่านี้หมอทำแบบนั้นไม่ไหวแล้วนะก็เลยวางยาสลบแม่ก็คือยาให้ทางน้ำเกลือคือพอให้น้ำเกลือปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ายานะวิ่งเข้ามาปุ๊บหลับวิธีทำของเขาคืออะไรป่ะเปิดตรงนี้แล้วก็ดึงซิลิโคนมาตกลงมาเซาะตรงนี้ให้มันต่ำลงมาเพราะซิลิโคนมันลอยขึ้นแล้วก็พันผ้าตรงนี้ก็ปิดสติกเกอร์ไว้น่าจะมีการเย็บด้วยแหละก็ผ่านไปสามเดือนสี่เดือนรู้สึกว่าอุ้ยมันไม่ดันลอยแล้วเว้ยมันดีขึ้นแล้วเว้ยพอมันเริ่มเซ็ตตัวก็อีกประมาณสักหกเดือนนมข้างนี้ต่ำนมข้างนี้ตกไปอยู่ด้านล่างหัวนมชี้สะดือ
แล้วเรื่องจมูกอะจมูกแม่ทำจมูกกี่ครั้งนะชีวิตเนี่ย
จมูกก็ห้าครั้งเสร็จแล้วเอาเรื่องนมยังไม่เสร็จ
อ่ะยังไม่เสร็จด้วยเหรอ
เนี่ยพอผ่านมาแล้วมันเป็นอะไรที่เลวร้ายแม่ก็เลยบอกว่าถอดนมฉันออกเถอะค่ะแต่ว่าไปก็ไปหมอเดิมแล้วก็ยกมือไหว้เขาบอกขอเลยค่ะเราไม่สามารถทนอยู่กับสภาพที่มันทำร้ายจิตใจเรานี่มาเราก็ถอดนมออกจนกระทั่งรอบที่ห้าได้เจอกับคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งบอกว่าชื่อหมอพีระบอกเลยอันนี้บอกเลยว่าหมอพีระเก่งมากทำออกมาแบบได้อย่างใจคือได้แบบทุกวันนี้นมสวยได้เพราะหมอพีระ
เรามีคลิปอยู่นะคลิปตอนที่แม่ไปทำนมกับหมอพีระ
เออไปดูไปดูย้อนได้เลยถ้าจมูกเหรอ
เอารอบที่หดหู่ที่สุดอะ
รอบที่หดหู่ที่สุดก็คือตอนนี้เขาเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่แล้วแต่เราไม่ต้องไปบอกว่าเป็นเป็นไหนเนาะคือโรงพยาบาลก็จะมีหมอหลายคนหนึ่งหมอที่เขาเลือกให้ก็บอกหมอคนนี้เก่งแล้วตอนนี้นวัตกรรมใหม่นะคะคือเป็นการใช้หลังหูอันนั้นคือยังไม่เคยไปเกาหลีนะใช้หลังหูก็เอา
อืมสมัยสมัยก่อนเลย
สมัยก่อนใช้หลังหูก็คือจากอันเดิมเนี่ยที่ถามว่าตั้งแต่เข้าวงการก็โอเคนะจมูกก็ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ใช้ได้แต่นี่ทำก็คือหวังที่มันจะสวยขึ้นกว่าเดิมหมอทำมาให้ปุ๊บหลังจากที่ทำเนี่ยเขาบอกว่าใช้กระดูกหลังหูนะคะอาจจะแบบว่า แผลสมานไปได้ช้าหน่อยเจ็ดวันไปแล้วแม่ความรู้สึกว่าปลายมันแดงๆสิบวันไปแล้วปลายมันก็ยังแดงๆช้ำๆอยู่จนกระทั่งเวลาผ่านไปอ่ะสองอาทิตย์ผ่านไปมันก็ยังมีความช้ำอยู่มันเหมือนเริ่มเริ่มอักเสบเริ่มจะเน่าอ่ะพูดง่ายๆปลายปลายจมูกเนี่ยพอแตะปุ๊บเหมือนมันบุ๋มลงไปเลยมันบุ๋มลงไปเลยจิตตกเวลาที่ถ่ายชิงร้อยชิงล้านจำได้เลยคือต้องเอากาวอ่ะครีมรองพื้นกับกาวลาเท็กซ์มาผสมกันแล้วก็ปั้นปลายจมูกตัวเองแล้วก็โทรไปถามหมอหมอเดี๋ยวจะดีขึ้นจะดีขึ้นจนกระทั่งแบบที่สุดแล้วก็เลยถ่ายรูปไปให้หมอดูให้กับเจ้าของคลินิกดูเขาก็บอกว่าขอโทษคุณส้มให้รีบเข้ามาด่วนเลยแม่ก็รีบไปพอแม่ไปถึงปุ๊บหมอท่านเดิมแม่ไม่เอานะเพราะว่าแม่เชื่อว่าฝีมือคุณมีแค่นั้นเขาก็ให้อาจารย์หมอคนหนึ่งมาทำให้ขณะที่อาจารย์หมอเนี่ยมาทำให้อาจารย์หมอก็ฉีดยาชาที่จมูกแล้วก็เปิดเอาเอาซิลิโคนออกขณะที่ฉีดแล้วก็เปิดจมูกเนี่ยเขาไม่ได้วางยาสลบนะแม่คุยกับหมอได้ไหนอะไหนอะไหนอะอะไรนะมาที่มาที่เรียกพยาบาลเข้ามาพยาบาลวิ่งเข้ามาสามสี่คนไหนอะหลังหูเขาอะไหนหลังหูเขาอะกรีดหลังหูเขาไปทิ้งแล้วไม่ได้ใส่ให้เขาคือเปิดมาแล้วไม่มีหลังหูจ้าเฮียไหมมีแต่ซิลิโคนซิลิโคนทิ่มอยู่ปลายจมูกจะที่จะทะลุอะเสร็จแล้วหมอก็โกรธบอกทำกับเขาได้ยังไงอะคุณส้มเดี๋ยวผมขอหลังหูอีกข้างนะคะ เอาค่ะได้ค่ะขณะที่หมอพูดหมอก็มีอารมณ์โมโหหมอคว้ามีดโกนกรีดหลังหูแม่ควักดังควักแม่ร้อง หมอลืมฉีดยาชาขอโทษครับ แล้วตอนนี้มันมันหาเราฉีดยาชาแล้วก็ทำทุกอย่างสดๆหมดเลยมันก็ได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่สามารถใส่โด่งได้ฉะนั้นจมูกแม่ตอนนั้นก็คือจะแป้ๆแล้วก็ต่ำๆอันนี้เป็นครั้งที่ห้าที่แบบจบเลยไปเดี๋ยวฉันไปเป่าผมดีกว่าไปสระผมล้างออก
จะหลับแล้วนั่งฟังแม่
อืมไปล้างออก
แล้วเดี๋ยวไปดูตอนแม่แบบทำทุกอย่างเสร็จแล้วสวยแล้วไปดู finish look เอาละกันนะว่าแบบผมมันจะดำสนิทหรือเปล่าหรือว่ามันยังไง
เห็นไหมผมดำดูไอ้ที่งอกๆไม่มีเหลือเลยเห็นปะ
นี่มีอยู่นี่
อันนี้มันไฮไลท์ค่ะเห็นไหมว่าแบบแนะดูแนะแนวเลยบอกว่าถ้าไม่อยากแก่ก็ใส่ไฮไลท์ไฮไลท์ก็คือสีตามที่คุณชอบได้เลยตามที่บอกเลยเห็นไหมบอกแล้วว่า
แบบว่าเขาจะได้แบบมีความเป็นแฟชั่นอยู่ไงแต่ว่า
ถูกต้อง
ตัวผมจริงเราเนี่ยจะมีผมงอกอะไม่ได้
ถูกต้องค่ะเห็นไหมว่าตอนนี้คือผมจริงของแม่เนี่ยดำแล้วก็เงาแล้วก็สวยบอกแล้วว่าถูกดีหาซื้อง่ายทำเองได้ที่บ้านไม่ต้องไปจ่ายสี่ร้อยห้าร้อยเลยแค่นี้ก็แบบเอาแอปเด็กไม่ไหว
โคซันเขามีแบบเป็นสีแฟชั่นด้วยนะจริงๆแล้ว
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าที่แม่เลือกใช้คือแม่ใช้สีดำธรรมชาติอีกสีหนึ่งคือเขาเป็นสีช็อกโกแลตอ่าก็ไปเลือกสีตามที่คุณชอบได้เลยส่วนส้มชอบดำธรรมชาติค่ะ
ใช่ แม่เป็นคนที่ชอบให้ผมตัวเองดำแบบเป็นสีดำเลย
ถูกค่ะ
เหมือนคิม
ใช่
เห็นค่ะดูดำ
สองคิมก็เริ่มหลุดแล้ว
ดูดำแล้วดูหน้าเด็ก
วันนี้ก็ ต้องกดไลค์
อ๋อ กดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์อ่า
แชร์ กด subscribe ให้ช่องส้มเช้งสามช่าด้วยนะคะ แล้วก็ฝากโปรเซสด้วยค่ะ ใครอยากทำผมดำธรรมชาติ หรือว่าย้อมผมปิดผมงอกเนี่ย ก็หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นแล้วก็ ซี เจ Nine Beauty นะคะ แล้วก็
ลอสันร้อยแปด แม่นะส่วนตัวก็คือซื้อเซเว่นอะสะดวก
สะดวกสุด
ใช่เพราะว่ามันใกล้บ้านมากๆเลยลงทุนแค่ยี่สิบกว่าบาทไม่ถึงสามสิบบาทยาวๆเลยค่ะหลายเดือน
แล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดแม่นะคะ เราก็ต้องรีบปิดคลิปแล้วเพราะแม่จะไปปาร์ตี้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย